สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ เราจะมาดูกันว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์บ้างนะ ก่อนจะไป ดูคำทำนายกันเนาะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะ ถ้าใครสะดวกขอหนึ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค ในเรื่องแรกที่เรากำลังจะพูดถึงอ่ะ เป็นเรื่องการเงินเนาะ มาดูเรื่องการเงินกันก่อนเลย ค่ะ ในเรื่องการเงินของเดือนพฤศจิกายน สำหรับใครที่ มีน้ำใจเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อยากจะให้ใจเย็นๆ อย่าใจสปอร์ต อย่าใจใหญ่เกินไปเนาะ เพราะว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้สุดท้ายจะ ไม่ใช่แค่จะไม่ได้อะไรคืนนะ เผลอๆอ่ะอาจจะเอาความเดือดร้อนบางอย่างมาให้ตัวเราด้วยอย่าให้ยืมเงินออกหน้าแทนใครอะไรแบบเนี้ยในเดือนนี้ไม่เอานะคะ อืม เพราะว่าขนาดตัวเราเองถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมานะ พึ่งพาได้แต่ตัวเองค่ะ พึ่งพาได้แต่ตัวเองเท่านั้นเลย คนที่เขาเคยจะรับปากหวังพึ่งอ่ะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ ก็ถามว่าเราเอ้ยแล้วเงินไม่เข้าหรอ เงินเข้าไหมเงินก็เข้าค่ะ เงินก็เข้าแต่มันจะมีจังหวะเล็กๆ จังหวะบางอ่าบางอาจจะเป็น สามสี่ วันที่มันสะดุดไปบ้างอะแต่สุดท้ายแก้ปัญหาได้ไหมแก้ได้นะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเนาะ แต่อย่างที่เราบอกงดใจสปอร์ต งดใจดี งดช่วยเหลือเด็ดขาดเลยนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการงานกันต่อนะคะ การงานของชาวราศีสิงห์ เป็นยังไงกันบ้าง โอเค แล้วตรงนี้บอกว่าภาระงานบางอย่างอะค่ะ หรือปัญหางานบางอย่างอะ จะเบาลงเราจะจัดการได้อย่างดี เออ เราจะจัดการได้ออกมาแบบโอเคเลย ดีกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำไปเนาะ ข้อสำคัญค่ะ คือเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด อย่าเห็นใจคนอื่นมากกว่าเห็นใจตัวเองนะ อืม ส่วนอะไรที่จะอยากจะให้คืบหน้า อยากจะให้เกิดคืบหน้าค่ะ ดีค่ะ มีคนช่วยเหลือค่ะ มีคนไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงาน connecting ต่างๆ con เออขอโทษค่ะ connection ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ออกมาดีเลยนะคะ ก็อาจจะมีบ้างแหละที่จะเจอคนร่วมงานกันหรือทำงานด้วยกันที่เห็นแก่ตัวที่เอาตัวรอดอะไรแบบนี้ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะสุดท้ายอ่ะ ด้วยความที่เราขยันเราจริงจังอ่ะ มีคนช่วยเหลือนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ เรื่องความรักเราขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะ คนมีคู่รอแป๊บเดียวนะคะ มาดูกันว่าคนโสดเนี่ยเขาจะมีดวงความรักเป็นยังไงบ้างเนาะ อืม ถ้าในช่วงนี้เป็นไปได้มากๆเลยว่าคนเก่าๆ แฟนเก่า คนที่เคยจิเคยจะกันอย่างเงี้ยจะกลับมาค่ะ จะมีโอกาสกลับมาเจอกันได้คุยกัน เออ หรือทำความรู้จักกันมากขึ้น แต่เราบอกก่อนนะว่าการกลับมาครั้งเนี้ย อ่า เราอาจจะมีคู่แข่ง เออ เขาอาจจะมีคนที่เข้ามาสนใจเขาอยู่ก่อนแล้วหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าคุณน่ะถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งของคุณแน่นอนนะ อืม สำหรับใครที่ยังไม่มีใครเลย เราก็ย้ำอีกครั้งว่าจะมีคนเข้ามาค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักอยู่แล้ว เป็นเพื่อนเก่า เป็นแฟนเก่า เป็นคนที่เราเคยกิ๊กกิ๊กกักกักนั่นแหละนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูของคนมีคู่บ้างนะ คนมีคู่เป็นยังไงบ้างนะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว หรือมีแฟนแล้ว ณ ตรงนี้นะคะ จะได้ทำอะไรดีๆร่วมกันค่ะ คำว่าทำอะไรดีๆร่วมกันของเราอะ ถ้าเป็นเรื่องงานทำด้วยกันจะดีมาก ทำธุรกิจด้วยกันหรือทำงานร่วมกันดีมากค่ะ แต่ถ้าเป็นอื่นๆ เช่นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำบุญ จัดงานบุญร่วมกัน เออ หรือว่าจะเป็นการบริจาคของร่วมกันอะไรพวกนี้ก็ออกมาดีค่ะ จะส่งเสริม ส่งเสริมให้ทั้งคู่ไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นเนาะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นในเรื่องงานของคู่ครองของคุณ จะเอาเรื่องดีๆมาให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อืม อาจจะได้ของขวัญของฝาก หรือเรื่องดีๆ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่ในด้านดีหมดเลยนะ จากคู่ครองนะคะ ถือว่าออกมาดีมากเลย เพราะว่าตัวความรักความสัมพันธ์เองอะ มันก็เป็นไปด้วยความเข้าใจนะ ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเป็นพิเศษกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์บ้าง อ่ะ ไพ่อยากจะบอกว่าเรื่องที่คุณเฝ้ารออยู่ แม้ใช้เวลามากแต่สำเร็จ มีลาภค่ะ มีลาภเข้ามา อาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่ามีโชคลาภเข้ามานะคะ ส่วน Justice ใบนี้ค่ะ ถ้าใครมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความ ข้อสัญญาเอกสารกฎหมายผลออกมาดี ผลออกมาว่าฝ่ายเราได้เปรียบ แต่คุณจะต้องดูจังหวะให้ดี ระวังจะพลาดโอกาสในการได้เปรียบนั้นไปนะคะ อืม แต่ในเรื่องของสุขภาพ การล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยมีบ้างเล็กน้อย อาจจะเป็นภูมิแพ้หรืออะไรนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะ ยังไงข่าวดีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ อ่า ต่อไปมาดูเรื่องการทำบุญบ้างค่ะ การทำบุญจะเป็นยังไง ทำบุญแบบไหนถึงจะช่วยเสริมดวงเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะ ณตรงนี้เนาะไพ่แนะนำค่อนข้างชัดเจนค่ะ การสวดมนต์ทำสมาธิเจริญภาวนาด้วยตัวเองที่บ้าน ที่บ้านได้เลยนะ ทำตอนไหนก็ได้จะก่อนนอนหรือตอนเช้าก็ได้อันนี้ช่วยได้อย่างดีเลยค่ะ หรือจะชวนคนในบ้านชวนคนอื่นๆให้เข้าหาธรรมะ อันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ เหมาะกับคนที่เกิดราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เนาะก่อนจะจากกันไปค่ะ เราขออวยพรให้เพื่อนๆเจอแต่เรื่องดีๆ เจอแต่วันดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆกันไว้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดือนหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องดีๆ มีแต่วันดีๆค่ะ พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย